โอเค ทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับเกม eFootball อีกเหมือนเดิมนะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่นไอ้นี่นะ Adingra นะ ปีกของไบรตันเป็นสไตล์ roaming flank นะ แต่ว่าผมจะจับให้เขาเนี่ยไปเล่นเป็น ซี เอฟ นะ ก็ค่าพลังประมาณนี้เลยส่วนอัพยังไงหรอ อัพประมาณนี้เลยนะ ยิง สิบสอง เลี้ยง สิบ เนี่ย acceleration แปด แล้วก็เนี่ย speed สี่ แค่นี้พอพลังที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะ Attacking Awareness ไม่ค่อยเยอะแต่ว่า Dribbling ก็ดีนะ Finishing แปดสิบสี่ เอาจริงแค่นี้ผมว่าก็พอนะสำหรับกองหน้าผมอะแล้วก็ speed ดีเนี่ย อัตราเร่งก็ดี แล้วก็ Stamina ก็ดีฟอร์ม standard นะ ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้มันฟอร์ม A อยู่ก็เล่นง่ายหน่อย แล้วก็ถนัดเท้าเดียวแต่ว่า skill ก็ค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะ มี Acrobatic Finishing มี Long Range Shooting มี Super Sub มี Sole Control แล้วพวกนี้ Double Touch แต่ว่าผมก็จะจับให้มันเล่นครึ่งแรกเลยแหละไม่ต้องใช้ออก Super Sub อะถามว่าโหดไหมเอาจริงผมว่าน่าจะโหดนะ ไม่เชื่อไปดูในเกมดีกว่าครับ โอเคมา อ้าวไอ้น้อง แย่แล้วมึง ไม่ล้ำครับ แดนตัวเอง โอ้โห ไม่ฉลาดเลยลูกเนี้ย โอ้โห โอ้โห ดูความคล่องยิ่ง โอ้โห มันคล่องจริงว่ะ อะไรพวกนี้มันบุกไม่ค่อยดีอยู่แล้ว ตัว off style โอ้ยเบื่อว่ะ อุ้ย ไป Adingra โอ้โห ลูดิเกอร์ว่ะ โอ้โหโดนคาร์ลอสวิ่งแซง เป็นชะแมง เปิดโมงอีกแล้ว เบื่อว่ะ ถามจริง ดี ดีไหมดี ยิง <laughs> มาดิ คนยิง Adingra ยิงไม่ได้ แต่ว่าลูกนี้อาจจะใส่สกอร์รอได้อยู่นะ โอ้โหจนเสา ลุ่มเอ้ย นี่ไง โอ้โห ถามจริง เล่นตำแหน่งอะไรกันแน่วะ เพราะตาคุต้าเขาเก่งอย่างวะ มาแซดินโย อืม ฟิปแฟบ เยอะ ฮู้ฮู้แวนโอ้โหตัวแม่งอย่างยักษ์ นี่ไง Adingra มันชื่อนะ เออ Adingra เมสซี่ สองเท้าไม่ใช่หรอร่างเนี้ย วาย โดนขึง โอ้ ไม่มีบิทเคอร์เลอร์โอ้โห มาดิไวนะเว้ย แล้วก็คมด้วยตัวเนี้ย อืมดูดิ ช่องนี้ช่องนี้คือแบบ โอ้โหถามจริง ซามูเอลเดเอ้ย อืม โอ้โห ไว คม โอ้โหมันยิงดีจริงนะเนี่ยผมบอกเลยว่า finishing แค่แปดสิบสี่ก็พอแล้ว หมดแล้วทดอะไรหกนาทีวะน่า จะรั่ว นี่ไง นี่ไง โอ้โหโดนจนได้ทดขนาดนี้เกมจะรั่วนะทดขนาดเนี้ย มาเลย
Down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you to the day.
ป่าโล่งๆเอ้ยอะไรวะเนี่ยเกียรติหายวิ่งไอ้พวกวิ่งเลยบอลเนี่ย โอ้โหดีแค่น เอ้า อืม Adingra โอ้โห
Always down and ready to ride.
โอ้ย ท่องใบแล้วมั้ง โอ้จานไม่แจกจริงหรอ
One by one, billion by billion, been holding
มองโอ้โหมึงมองไปอีกทีเอา
your hand if you're ready and willing. If you know it's
โอ้โหคาตาคุต้าผิดผิดเหลี่ยมละ ผิดเหลี่ยมแต่ไวตัวนี้ อืมอืมอืมเดี๋ยวทัดมาปั่นเรียบร้อยโคตรไว ก็คล่องเนี่ยนะ อุ้ย โอ้ถามจริง อืมโอ้โห
Free of history, this train is racing straight ahead.
เอ้ยไม่รับอ่ะลูกนี้ง่ายมากเลย
I'm the queen of the land.
มา ดูมันไวขนาดนี้ดิโอ้โห อืม เอาไปอีกหนึ่งโอ้โหติดไม่เป็นไร มุมมันแคบ โอ้โหบอลลงอย่างนี้มาดิลิเกอร์ มาดิ มาโอ้โห อุ้ยไม่ได้ล้ำหน้าด้วยมงโอ้ยมาดี โหบุกสองขีดเลยว่ะ แหม่วิธีโบราณอีกแล้ว ความไวความไวความไว ปั่นวู้ฮู้ เล่นง่ายจริง เอา ส่งก็ได้มาดี เอาเขาออกไปเลยอ่ะ เรียบร้อยโอเคทุกคนก็จบไปนะสำหรับการเล่น Adingra นะผมจับมาเล่น ซี เอฟ อย่างเดียวนะ off style ไปเลยก็เอาจริงเก่งมากๆเลยนะดูดิผมเล่นไปกี่เกมผมเล่นไปแปดเกมยิงไปเก้าประตูนะ โอ้โหเอาจริงก็ไม่คิดว่ามันจะเก่งขนาดนี้แต่ว่า ข้อเสียอย่างเดียวเลยก็คือเนี่ย attacking awareness อะพอ off style นะเตะมันวิ่งตามค่าพลังไงมันจะไม่ค่อยแบบว่าบุกยืนสูงอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะมายืนต่ำอยู่นะสำหรับผมอะแต่ว่าอย่างอื่นน่ะถือว่าโอเคมากใน finishing แปดสิบสี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอะก็สำหรับว่าตัวเนี้ยโหดไหมเอาจริงผมว่าโหดนะผมก็คงใส่ลงทีมอะเอาไว้เป็นตัวสำรองอะเพราะว่ามันมี super sub ด้วยแหละก็โอเคขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กด subscribe ผมนะครับวันนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
I never thought I'd feel like this. Ooh, I never thought I could. Yeah. I never thought I'd be on my shit, be on mine. I'm spending my time.